ในช่วงนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนในชีวิตประจำวันในลักษณะที่สี่กันต่อนะคะ นั่นก็คือการเขียนจดหมาย จดหมายเป็นช่องทางการสื่อสารที่มีมาแต่โบราณแล้ว แต่เราก็ยังคงใช้กันทั่วโลกค่ะ เพราะข้อความที่เป็นลายลักษณ์อักษร สามารถเป็นหลักฐานยืนยันได้เป็นอย่างดี แม้ว่าเราจะมีช่องทางส่งสารแบบอื่นๆได้อีกมากมาย ผู้เรียนจึงควรทราบรูปแบบและหลักการเขียนจดหมายประเภทต่างๆนะคะ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารโดยตรงระหว่างบุคคลหรือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ช่วยทำให้ระยะไกลเป็นใกล้ เพราะไม่ว่าบุคคลหรือหน่วยงานจะห่างไกลกันแค่ไหน ก็สามารถใช้จดหมายส่งข่าวคราวและแจ้งความประสงค์ได้ตามต้องการ การส่งสารหรือข้อความในจดหมายต้องเขียนให้แจ่มแจ้งชัดเจนค่ะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่าย จดหมายนั้นมีด้วยกันสี่ประเภทค่ะ หนึ่ง จดหมายส่วนตัว สอง จดหมายกิจธุระ สาม จดหมายธุรกิจ และ สี่ จดหมายราชการหรือหนังสือราชการ เรามาเรียนรู้ทำความเข้าใจจดหมายในแต่ละประเภทกันตามลำดับต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากจดหมายส่วนตัวค่ะ จดหมายส่วนตัวคือจดหมายที่บุคคลซึ่งรู้จักคุ้นเคยกันติดต่อกันด้วยวัตถุประสงค์ที่เป็นการส่วนตัว เช่น เขียนเพื่อส่งข่าวคราว ถามสารทุกข์สุขดิบ เล่าเรื่องราว ถือว่าเป็นการติดต่อที่ไม่เป็นทางการ นี่คือตัวอย่างของจดหมายส่วนตัวค่ะ ประเภทที่สองค่ะ จดหมายกิจธุระ จดหมายกิจธุระ คือจดหมายที่ติดต่อระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือบุคคลกับหน่วยงาน ว่าด้วยเรื่องที่ไม่ใช่ส่วนตัว แต่เป็นเรื่องงานค่ะ เช่น จดหมายเชิญ จดหมายขอความอนุเคราะห์ จดหมายแสดงความขอบคุณ การติดต่อสอบถามขอความช่วยเหลือ เหล่านี้ล้วนมีหลักการเขียนที่เป็นทางการค่ะ ผู้เรียนควรทำความเข้าใจ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในโอกาสต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ภาษาที่ใช้นั้นต้องสุภาพค่ะ และกล่าวถึงธุระเท่านั้น ไม่มีข้อความที่แสดงความสัมพันธ์เป็นการส่วนตัวเข้าไปนะคะ จดหมายกิจธุระแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือจดหมายกิจธุระเต็มรูปแบบ ซึ่งจดหมายกิจธุระเต็มรูปแบบนี้จะใช้ในการเขียนที่เป็นทางการเหมือนหนังสือราชการภายนอก แต่มีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับหน่วยงานของตน และใช้ภาษาที่เป็นทางการ รูปแบบที่สองค่ะ จดหมายกิจธุระที่ไม่เต็มรูปแบบ ใช้ในการเขียนกิจธุระส่วนตัว ซึ่งจะมีรูปแบบเหมือนจดหมายส่วนตัว แต่มีสิ่งที่ต่างจากจดหมายส่วนตัว นั่นก็คือ ในจดหมายกิจธุระจะมีวัตถุประสงค์ และใช้ภาษากึ่งทางการ หรือทางการก็ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่างของจดหมายกิจธุระทั้งสองรูปแบบค่ะ ประเด็นต่อไป เราควรเรียนรู้ในการเขียนจดหมายนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มาดูส่วนประกอบของจดหมายกิจธุระ ลำดับแรกค่ะ จะต้องมีหัวจดหมาย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ก็ให้ใช้ที่อยู่ของผู้เขียน แต่ถ้าเป็นหน่วยงานก็จะเป็นชื่อองค์กรหรือหน่วยงานที่ออกจดหมาย มีที่อยู่ของหน่วยงานเหมือนจดหมายธรรมดาค่ะ ส่วนประกอบที่สอง ลำดับที่ของจดหมาย เช่น สทห้าทับสองห้าหกสอง ซึ่งอักษรย่อสท จะเป็นอักษรย่อของหน่วยงาน ในที่นี้สทก็คืออักษรย่อของกระทรวงศึกษาธิการ แต่ถ้าผู้เขียนจดหมายเป็นบุคคลธรรมดา ก็ไม่ต้องมีส่วนนี้ค่ะ องค์ประกอบที่สามค่ะ วันเดือนปีที่ออกจดหมาย ก็จะเขียนเหมือนจดหมายส่วนตัวเลย เช่น หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ องค์ประกอบที่สี่ เรื่อง เรื่องนั้นเป็นการเขียนระบุจุดประสงค์ของการเขียนจดหมาย เขียนด้วยข้อความที่กระชับค่ะ เช่น เรื่องขอเชิญเป็นวิทยากร หรือเรื่องขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ องค์ประกอบที่ห้าค่ะ คำขึ้นต้นจดหมาย ในจดหมายกิจธุระนิยมใช้คำขึ้นต้นว่าเรียน แล้วตามด้วยชื่อนามสกุล ยศตำแหน่งของผู้รับ แต่ถ้าผู้รับเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์สูง เช่น เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรี เราก็อาจจะใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเรียน แต่ถ้าเป็นพระภิกษุ เราก็ต้องใช้คำขึ้นต้นว่านมัสการ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้คำขึ้นต้นให้เหมาะสมกับผู้ที่เราเขียนจดหมายไปถึง องค์ประกอบที่หกค่ะ สิ่งที่ส่งมาด้วย เป็นสิ่งที่ผู้ส่งจดหมายส่งไปให้ผู้รับพร้อมกับจดหมาย เช่น อาจจะส่งรายละเอียดโครงการ อาจจะส่งเอกสารประกอบการประชุม อาจจะส่งหนังสือ ซึ่งถามว่าสิ่งที่ส่งมาด้วยจำเป็นต้องมีไหม อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีต้องระบุให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราส่งไปด้วยเป็นอะไร ตัวอย่างนะคะ สิ่งที่ส่งมาด้วยกำหนดการงานวันภาษาไทยหนึ่งแผ่น ต้องบอกจำนวนด้วยนะคะ องค์ประกอบที่เจ็ด ข้อความ ข้อความหรือเนื้อหาของจดหมาย เป็นเนื้อหาสาระหลักของจดหมายค่ะ มีสองย่อหน้า องค์ประกอบที่แปดค่ะ คำลงท้าย เราจะใช้คำลงท้ายในจดหมายกิจธุระว่าขอแสดงความนับถือ โดยจะต้องเขียนให้ตรงกับวันที่ค่ะ องค์ประกอบที่เก้า ลายมือชื่อ ต้องเป็นลายมือชื่อจริงๆของผู้ลงชื่อในจดหมาย ไม่ใช้ลายมือชื่อที่เป็นตรายางประทับนะคะ สิบ ชื่อเต็มของผู้เขียนจดหมาย ให้พิมพ์อยู่ในวงเล็บ โดยต้องมีคำนำหน้าชื่อเสมอค่ะ นี่คือรูปแบบของจดหมายกิจธุระค่ะ จดหมายธุรกิจ จดหมายธุรกิจคือจดหมายที่เขียนติดต่อกัน เพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งในการประกอบธุรกิจ เช่น เสนอขายสินค้าและบริการ สั่งซื้อสินค้า ติดตามหนี้ ร้องเรียนเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของสินค้า ซึ่งมีรูปแบบและการใช้ภาษาในระดับทางการ จะไม่ใช้ภาษาปากหรือภาษาพูดเด็ดขาดค่ะ การเขียนจดหมายธุรกิจ ควรคำนึงในหลักการต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษและซองจดหมาย ให้ใช้ขนาดมาตรฐาน และต้องใช้กระดาษหน้าเดียวค่ะ หากไม่พอต่อแผ่นที่สอง โดยมีข้อความที่ค้างจากย่อหน้าแรกอย่างน้อยสองบรรทัดค่ะ สอง ที่อยู่ผู้ส่ง อยู่ส่วนบนของจดหมาย นิยมใช้กระดาษที่มีหัวจดหมายสำเร็จรูป ซึ่งแต่ละหน่วยงานสามารถกำหนดแบบ สีสันและขนาดได้ตามต้องการ โดยทั่วไปนิยมใส่ชื่อที่อยู่บริษัท และใส่ตราบริษัท หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ด้วย หากกระดาษที่ใช้ไม่มีหัวกระดาษสำเร็จรูป ให้พิมพ์ชื่อบริษัทห้างร้านไว้บรรทัดแรก ห่างจากขอบกระดาษด้านบนประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ รายละเอียดของที่อยู่ประมาณ สองถึงสาม บรรทัด ในกรณีที่ใช้กระดาษมากกว่าหนึ่งแผ่น กระดาษแผ่นต่อไปให้ใช้กระดาษธรรมดาไม่ต้องมีที่อยู่ของผู้ส่งค่ะ สาม เลขที่จดหมาย ส่วนนี้เป็นส่วนประกอบที่ไม่บังคับค่ะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่หลายหน่วยงานนิยมเขียนเลขที่จดหมาย และปีพุทธศักราชที่จัดทำจดหมาย เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บและอ้างอิงค่ะ โดยเรียงลำดับตั้งแต่หนึ่งไปจนสิ้นปีปฏิทิน แต่บางหน่วยงานอาจมีวิธีการกำหนดเลขจดหมายขึ้นใช้แตกต่างกันออกไป สี่ วันเดือนปี นิยมใช้เลขอาราบิกค่ะ ลงเฉพาะตัวเลขของวันที่ ชื่อเดือนเต็ม และตัวเลขปีพุทธศักราชที่ออกจดหมาย เพื่อให้ข้อมูลเอาไปใช้ในการอ้างอิง หรือติดต่อโต้ตอบจดหมายกันนะคะ ห้า ที่อยู่ผู้รับ ที่อยู่ผู้รับหมายถึงการระบุชื่อ ตำแหน่ง และที่อยู่ของผู้รับเพื่อประโยชน์สำหรับการจัดเก็บจดหมายไว้เป็นหลักฐานค่ะ หก คำขึ้นต้น เป็นการทักทายแสดงการเริ่มต้นจดหมาย นิยมใช้คำขึ้นต้นว่า เรียน แล้วตามด้วยตำแหน่ง หรือชื่อที่ถูกต้องของผู้ที่รับจดหมายฉบับนั้น เจ็ด เรื่อง ได้แก่สาระสำคัญสั้นๆ ที่ครอบคลุมใจความทั้งหมดของเรื่องที่ติดต่อ บางหน่วยงานไม่มีการกำหนดชื่อเรื่อง หากมีจะมีการกำหนดไว้ก่อนขึ้นส่วนข้อความ แต่มีจดหมายธุรกิจจำนวนมาก นิยมวางเรื่องไว้ชิดกั้นหน้าก่อนคำขึ้นต้น เช่นเดียวกับหนังสือราชการค่ะ แปด อ้างอิง อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นการเท้าความการติดต่อที่มีมาก่อน ในจดหมายธุรกิจ นิยมอ้างอิงใส่ไว้ในเนื้อความตอนต้นค่ะ แต่บางฉบับอาจใส่ไว้ชิดกั้นหน้าต่อจากคำขึ้นต้นก็ได้ค่ะ องค์ประกอบที่ เก้า เนื้อความ เนื้อความหมายถึงส่วนที่เสนอเนื้อหาหรือสาระสำคัญของจดหมายที่เขียน ปกติแล้วจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นตอนๆ เพื่อให้ชัดเจนเข้าใจง่าย เริ่มจากการอารัมภบท สาระสำคัญ และข้อความตอนท้าย เป็นข้อความในส่วนที่มีการอ้างอิงความเดิม มักจะต้องเอามาอยู่ในเนื้อความด้วยค่ะ สิบ คำลงท้าย นิยมใช้คำว่า ขอแสดงความนับถือ ซึ่งจะเขียนกับให้ตรงกับวันที่ด้านบน สิบเอ็ด ลายมือชื่อ เป็นลายมือชื่อของเจ้าของจดหมายค่ะ สิบสอง ชื่อเต็มและตำแหน่ง เป็นการพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อ ซึ่งนิยมใช้ทั้งมีและไม่มีคำนำหน้าประกอบ จากนั้นระบุตำแหน่งไว้ในบรรทัดต่อไปนะคะ และ สิบสาม ค่ะ สิ่งที่ส่งมาด้วย หมายถึงส่วนที่ระบุสิ่งของหรือเอกสารที่ส่งไปพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ หากมีมากกว่าหนึ่งรายการ นิยมใส่เลขเรียงลำดับ โดยสิ่งที่ส่งมาด้วยจะอยู่ก่อนถึงเนื้อความค่ะ และนี่คือตัวอย่างจดหมายธุรกิจค่ะ